ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนเด้อครับ ที่กำลังมองหาอยู่ได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้แม่แยกลูกเด้อครับแดงจนแสบตา แดง เม็ดบักขามกับพี่น้องเด้องัวลูกแรกได้สดครับพี่น้องเด้อ เพิ่น กินหญ้านี่ดีครับเอามาลาดกินหญ้าข้าง รั้ว นี่ข้างป่าเขาครับพี่น้องแต่เหลือต้นสาดมา สดลูกแรกครับ รับประกันแข้งขาขาบ่ทกบ่ถอนให้ครับ สิบห้ามื้อครับพี่น้องเบิ่งนมไกลๆก็ขัดอยู่แยกไปลูกหกเจ็ดเดือนเด้อครับพี่น้องเด้อ นมมีติ่งสำเร็จกระโคตรแน่ครับนี่เรียบงามทั้งคู่หน้าคู่หลังพี่น้องเอ้ย แดงเข้มแดงงามแดงว่ามีแป้วว่ามีด่างครับนี่แดงจนใหม่ครับพี่น้องเด้อพวกเรา นี่บามัน ได้สดลูกแรกก็ถือว่าบ่จ้อยบ่อ้วนเด้อครับลูกกินนม ทั้งอึดหญ้าเนี่ยเอาไปใส่หญ้าพี่น้องเอ้ยมันก็สิเป็นตัวใหม่ เปิดราคาไว้หมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องดำปื้อปื้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ ครับ หางลามเลยขอเข้าลงมาพี่ละครับพี่น้อง ครับ ว่าหิวหญ้าพี่น้องนั่นละ เบิ่งครับพิจารณาเบิ่งพี่น้องเด้อ ผมว่าแม่งัวนี่มันสิได้เร็วกว่าลูกงัวครับพี่น้องเด้อ เผลอๆมันสิทับมาแล้วก็บ่ฮู้เพราะลูกมันก็ หกเจ็ดเดือนแล้วดิ ครับให้พี่น้องไปรุ่นเอากันแล้วกันครับ นั่นละ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสีนี่เม็ดสีบ่มีแป้วบ่มีด่างเลยงามงามหน้าโหนกนุ่นเด้อครับงาม หูงาม หน้างามครับพี่น้องเบิ่งเลย หน้างามงาม หมื่นห้าพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นั่นละ นี่ คือว่าเนี่ยหนังดีนะครับเบอร์เรื่องย้อนของตัวนี้อยู่เล่มหญ้าพี่น้อง ว่า หิวหญ้า เอาไปใส่หญ้าพี่น้องเด้อ ไปรุ่นเอาเลยครับขันท้องก็ถือว่าเป็นกำไรไปพี่น้องเด้อ พอลังเทียซื้อแม่แยกลูกที่ ก็ไปออกลูกน้ำลายหมองอยู่ครับพอเฮาก็บ่แน่ใจต้องบ่ได้ตรวจท้อง นั่นล่ะ เครื่องดำเปื้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องใหญ่เครื่องห้างเพิงดี เอาเอามันติดตกมันติดตก ครับนั่นล่ะ ถือว่างามสีสันได้เรียบงาม รับประกันตำหนิพี่น้องเด้องัวตัวนี้เด้อครับ นี่ล่ะ เอาด่วนๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนผมว่า แม่งัวกดยาวอาลาดเลยครับยาวปานรถไฟ งัวลูกแรกครับพี่น้องก็ได้สองสามปี ให้ลูกดีลูกงามอยู่ลูก ครับนี่ ก็เจ้าแยกไป ลูกผูนะครับ ก็เจ้าแยกไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ นี่ อ่ะด่วนๆพี่น้องเด้อ เอาไปเลี้ยง ถือว่ามันจะได้เร็วก็ ว่าสาวหน่อยอยู่ผมว่า เชียงดีสำคัญว่าเชียงดีจับได้ไปได้มันกินหญ้าพี่น้อง ครับผม อ่ะ ครับ นี่เบิ่งครับพี่น้อง งามๆครับ ครับผม ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ